สวัสดีค่ะทุกท่านทุกคนพบกับช่อง BB and Friends นะคะ ช่องของคนที่รักชัชชุอร ซึ่งรวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับชัชชุอรโมกศรีและผองเพื่อนค่ะ วันนี้นะคะ 17 สิงหาคม สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ได้จัดแถลงข่าวการแข่งขัน PPTV วอลเลย์บอลหญิงเอสโคลาชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ 22 ประจำปี 2566 ณ ห้องวาสนา โรงแรมโกลเด้นทิวลิปซัฟเฟอรินที่กรุงเทพค่ะ ได้มีนักวอลเลย์บอลหญิงนะคะ บางส่วนไปร่วมงานด้วยค่ะ อาทิเช่น บุ๋มบิ๋มชัชชุอร บีมพิมพิชยา ออมสินสศิภาพร ยูฟ้าดลพร ใบเตยณัฐิมา และอีกหลายคนเลยค่ะ โดยในงานนะคะก็มีการแถลงข่าวเป้าหมายต่างๆ และความพร้อมในการจัดแข่งครั้งนี้ค่ะ ว่าพร้อมแล้วที่จะแสดงให้เห็นถึงศักยภาพทางด้านการจัดการแข่งขันกีฬาระดับทวีปเอเชียค่ะ ถ่ายทอดสดทางช่อง PPTV 36 มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 14 ประเทศนะคะ คือมองโกเลีย ออสเตรเลีย อินเดีย อุซเบกิสถาน อิหร่าน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ไต้หวัน เวียดนาม คาซัคสถาน ฮ่องกง จีน ฟิลิปปินส์ และเจ้าภาพประเทศไทยค่ะ โดยรายการนี้นะคะจัดแข่งมาแล้วครั้งนี้นะคะเป็นครั้งที่ 22 และเพื่อนๆเนี่ยทราบหรือไม่ว่าไทยนะคะเคยได้แชมป์ทั้งหมดมาแล้ว 3 ครั้งค่ะ คือปี 1998 ที่ประเทศฮ่องกงค่ะ ปี 2009 ที่ประเทศเวียดนาม ซึ่งปีนั้นนะคะ MVP ก็คือออนอุมาสิทธิรักษ์ค่ะ และปี 2013 นะคะ ที่ไทยเป็นเจ้าภาพที่โคราชค่ะชาติชายฮอ MVP ในปีนั้นนะคะ ก็คือวิลาวันอภิญญาพงศ์ค่ะ ทำให้ปีนี้นะคะ ปี 2023 พิเศษมากๆเลยค่ะ เพราะว่ากลับมาจัดที่โคราชนะคะ ที่ไทยเคยได้แชมป์เมื่อ 10 ปีที่แล้ว พอดิบพอดีเลยค่ะ ประวัติศาสตร์นะคะ จะซ้ำรอยหรือไม่ โดยการคว้าแชมป์ในบ้านอีกครั้งนะคะ ต้องมาลุ้นกันค่ะ แต่ที่แน่ๆนะคะ ทุกคนบุ๋มบิ๋มชัชชุอรเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ถึงความมุ่งมั่นตั้งใจมากที่จะคว้าแชมป์รายการนี้ เป็นเจ้าแห่งเอเชียให้ได้ค่ะ และบีมนะคะก็เสริมอีกว่าเป็นรายการสำหรับการเตรียมทีมไปแข่งขันโอลิมปิกค่ะ
ค่ะก็ ในรายการนี้นะคะสำหรับตัวหนูอ่ะหนูมองถึงแชมป์เลยค่ะ เพราะมันเหมือนว่ามันก็ ถือว่าเป็นความท้าทายใหม่ๆของเราในอีกรายการหนึ่งค่ะก็ อยากจะ สู้ให้เต็มที่แล้วก็โชว์ความสามารถออกมาให้เต็มที่ค่ะ
ก็เหมือนที่บุ๋มบิ๋มพูดค่ะรายการนี้เราก็มีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ได้สูงที่สุดเลยค่ะแล้วก็เราก็จะ ใช้รายการนี้เพื่อในการเตรียมทีมไปคัด qualify โอลิมปิกค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเป็น รายการอีกหนึ่งรายการค่ะที่ท้าทายสำหรับตัวหนูค่ะ แล้วก็ ทุกคนน่าจะโชว์ศักยภาพได้ดีด้วยค่ะ
เป็นไงมั่งคะ มุ่งมั่น ชัดเจน ตั้งใจค่ะ เป้าหมายของเรานะคะ ต้องชัดเจนก่อนค่ะ แล้วค่อยเดินทางนะคะ ตามหาจุดหมาย อย่างน้อยนะคะ ทั้งบุ๋มบิ๋ม บีม และออมสิน ก็ทำให้เห็นว่าน้องๆนะคะ มีความมุ่งมั่นกันมากๆ เราเนี่ยก็รอเชียร์กันต่อไปค่ะ โดยการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียนะคะ ที่โคราชจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 30 สิงหาคม ถึง 6 กันยายนนี้ค่ะ รอเชียร์กันค่ะทุกคน วันนี้นะคะแอดมินก็มาอัปเดตเท่านี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หากใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปที่แอดมินทำรบกวนช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ